ข่าวอินดี้ค่ะอินดี้อินทัชนะฮะโสดอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวยังไงนะ
อะยังไงเล่าสิ
อินดี้อินทัชเนี่ยจะมีข่าวความรักแบบกับ
ฉันเพิ่งอ่านอ่านคืนดีกับแฟนไปได้ไม่กี่ไม่ไม่ไม่นานเนี่ย เลิกแล้วคืนดีเลิกแล้วคืนดีอันนี้
กับคนเดิมนะ
อันนี้โสดอีกรอบอีกแล้วเหรอ
นี่คืออินดี้กับฟ้าใสเป็นแฟนกัน
ค่ะ
นะคะแต่ก็เดี๋ยวมีข่าวว่าเลิกเดี๋ยวก็กลับมาคบกันคือรักๆเลิกเลิกเป็นพักๆ
คือเขาแบบว่าเป็นคู่ไม้เบื่อไม้เมาพ่อแง่แม่งอนเหลือเกินนะฮะสำหรับคู่นี้
เอ อนะคะก็คบกันมา สองปีแล้วนะคะแต่กลางปีที่แล้วเนี่ยอินดี้กับฟ้าใสก็มีการเลิกรากันไปแล้วรอบหนึ่งนะคะด้วยเหตุผลที่ว่า
แต่ตอนปีที่แล้วตอนที่มีละครกับจูนเนี่ยคนน่ะก็โฟกัสนะว่าไงรู้ป่าวว่าเอ๊ะตอนที่เลิกกับฟ้าใสแล้วมาเล่นละครกับจูนเอ๊ะจะมีเคมีคู่ใหม่จะมีคู่รักคู่ใหม่ของวงการหรือเปล่าส่รุปก็เปล่านะสรุปอินดี้นะฮะเขาก็กลับไปคบกับฟ้าใส
ค่ะ จะมาคบ ใช ไม่มี ค่ะซึ่งปลายปีหกสี่ใช่ไหมมารายการเราก็ที่พี่แอนนาเจอก็ประกาศว่าโสด
ค่ะ ตอนนั้นก็บอกว่าโสดไงเขาเลยแบบว่าจิ้นกับจิ้นกับน้องจูนไง
ใช่ อ๋อผ่านไปสองเดือนไปเที่ยวด้วยกัน
อ่า
อ่าก็กลับมาคืนดีกัน
รอบนี้ไม่รู้ยังไงเดี๋ยวไปฟังจากปากแล้วกันคุณผู้ชมค่ะว่าอินดี้อินทัชนะฮะเลิกจริงหรือว่าแค่งอนค่ะ
คือจริงๆผมว่าทุกครั้งที่เหมือนแบบเกิดการแบบห่างกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือผมว่ามันเกิดจากการทะเลาะอย่างที่ผมบอกไปว่าคอนฟ lict ที่มันเกิดขึ้นที่มันสามารถแก้ไขได้ที่มันสามารถแก้ไขไม่ได้เนี่ยมันเหมือนว่ามันพยายามปรับทุกๆครั้งก็จะเกิดการห่างอ่าวันนี้รอบนี้ห่างรอบนี้ทะเลาะรอบนี้ตีรอบนี้แยกรอบนี้ไม่คุยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมารอบนี้ปุ๊บเนี่ยผมว่าด้วยความพยายามที่มันมากจนสุดแล้วของทั้งผมและน้องอะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยแบบเหมือนแบบ มันมันก็คงยากในการที่จะ ปรับจูนอะไรให้ไปมากกว่านี้ซึ่งพอห่างกันมาปุ๊บเนี่ยมันเหมือนต่างคนต่างได้คิดต่างคนต่างได้อยู่กับตัวเองว่ามันดีไหมมันโอเคไหมหรือว่ามันจะต้องปรับได้มากกว่านี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยด้วยหลายอย่างที่มันไปด้วยกันไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คือปรับสถานะก็คือลดหรือหรือห่างอะไรอย่างงี้มากกว่าคือถามว่า มันมันมันเป็นในเวที่ไม่ดีไหมไม่ เราเรายังสามารถคุยกับเขาได้เขาสามารถมาคุยกับเราได้ปรึกษานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือเขา มีปัญหาอะไรเขาก็คุยผมมีปัญหาอะไรผมก็ถามอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีอะไรที่ยังสามารถคุยกันได้แต่ณตอนนี้คือผมรู้สึกว่าผมอ่า happy ที่เป็นแบบนี้ถ้าถามว่าโสดไหมถ้าถ้าเรียกว่าถ้าเอาพูดกันตรงๆเลยแบบแบบ straight เลยเนี่ย ใช่ก็คือโสดใช่แต่คือผมก็ณตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมก็ไม่ได้รีบร้อนกับความสัมพันธ์ที่แบบจะต้องเฮ้ยเราเราจะต้องมีใหม่แล้วเราจะต้อง move on แล้วเราจะต้องทำให้ตัวเองมัน recover ตัวเองผมไม่ได้อย่างนั้นคือณตอนนี้คือผมมีละครที่ค่อนข้างที่จะยากเรา worry มากเราผมเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องเรื่องเรื่องบทบาทมากและยิ่งแบบเป็นบทบาทที่เราไม่เคยได้รับเรื่องแบบเป็นพีเรียดเป็นอะไรอย่างเงี้ยผมผมกลัวผมกลัวว่าถ้าผมแบบไปมีเรื่องอื่นที่มัน distract อะรบกวนอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบไปกระทบถึงเรื่องงานผมอันนี้ผมกลัวจริงๆผมไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่นเลยคือพอมันเป็นเรื่องงานมาเกี่ยวข้องเนี่ยเราไม่อยากให้ให้เสีย
เข้าใจละ คือตอนนี้นะฮะอินดี้อินทัชเนี่ยเขากำลังจะ fitting เรื่องกากีเขาน่าจะอยากอยากจะแบบว่าอ่าโฟกัสกับงานมากกว่าก็เลยเลิกก่อนแป๊บหนึ่งอย่างนี้ไหม
อืม มันได้เหรอ
ก็ได้เธอ
มันได้เหรอแบบ
ก็คืออะช่วงนี้เลือดกากีกำลังจะถ่ายขอโฟกัสเลือดกากีก่อนเดี๋ยวเลือดกากีจบแล้วค่อยดีใหม่
แล้วระหว่างอินดี้มาโฟกัสกับงาน
แสดงว่าเป็นผู้ชายที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องงาน
แล้วถ้าฟ้าใสไปคบคนอื่นก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม
เดี๋ยวก็เหมือนเหมือนคันนั้นหรอกจำได้ไหม
<laughs>
ร้องไห้เลยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็เป็นเหมือนคนนั้นนะร้องไห้เลยนะ
ก็ต้องเวทดูลองแบบ
เออต้องระวังนะ
balance ชีวิตดู
ผู้หญิงสมัยนี้ก็ไม่เหมือนผู้หญิงสมัยก่อนนะ
อ่ะที่แบบอดทนรอ
พอเลิกปุ๊บไม่เลิกปุ๊บแล้วฉันจะต้องรอเธอสามปีห้าปีเอาเปล่าจ้ะเดี๋ยวนี้ฉันเห็นหลายคู่ละพอเลิกปุ๊บผู้หญิง move on ไวมากได้แฟนใหม่ทันที
นี่พูดถึงใครอ่ะ
หลายคู่
อ๋อ <laughs>
เผ็ดมันส์บันเทิง